สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดจริงใจนะคะ หรือว่าจริงใจมาร์เก็ตที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตลาดนี้จะอยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ เป็นตลาดยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ถ้าใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็จะต้องแวะมาเที่ยวที่ตลาดนี้นะคะ ในส่วนของตลาดเขาจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ ก็จะมีโซนที่เป็นเอ่อ Farmer Market ที่ขายพวกพืชผักผลไม้ออร์แกนิกนะคะ มีอาหารมีขนม แล้วก็มีเบเกอรี่ด้วย กับอีกส่วนหนึ่งโซนนี้จะเป็นขายพวกสินค้า handmade นะคะ งาน craft งานฝีมือต่างๆ DIY นะคะ ซึ่งร้านต่างๆเขาก็คือจะขายกันในบริเวณใต้ต้นไม้ตรงนี้เลยค่ะ เดินช้อปปิ้งกันในสวนแบบนี้เลย
แมวนี้เท่าไหร่คะ
ตลาดนี้ก็จะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะคะ วันที่เราไปเดินก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวไทย นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ต่างชาติก็จะมีทั้งเอเชียมียุโรปนะคะ เอเชียที่เห็นเนี่ยส่วนมากจะเป็นเอ่อเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นก็จะเยอะเลยนะคะ ตลาดเขาจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เริ่มเวลาประมาณหกโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะคะ ส่วนในเรื่องของที่จอดรถก็คือมีที่จอดรถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของตลาดค่ะ สามารถจอดได้นะคะ
This is how much? Oh, okay, ten.
สำหรับใครที่อยากจะมานะคะ ก็อยากแนะนำว่าให้มาเช้าหน่อยนะคะ แล้วก็ไปทานอาหารที่ฝั่งตรง Farmer Market ก่อนนะคะ มีหลายๆร้านเลยที่อร่อย แล้วก็ เอ่อ น่าสนใจนะคะ เสร็จแล้วพอทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ฝั่งนั้นเขาจะมี เอ่อ โซนให้นั่งทานอาหารด้วยนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วก็คือมาเดินช็อปที่ฝั่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขในการท่องเที่ยวนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
你記得啊？你試下講。